ว่า เอฟ สิบหก ของ ยู เอส Air Force เครื่องนี้กำลังจะมุ่งหน้าไปทางทิศทางใด แต่ที่แน่ๆคือจะวิ่งขึ้นจากท่าอากาศยานอู่ตะเภาครับ กองบินทหารเรือ แต่ไปไหนไม่ทราบ มีอาวุธนำวิถีแบบ Beyond Visual Range เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ซี ไฟว์ นะครับ แล้วก็ แอล จี บี หรือ Laser Guide Bomb แล้วก็ลูกระเบิด เจ แดม ขนาด สองพัน ปอนด์ ไปแล้วครับ วิ่งขึ้นแล้วครับ จุด เอ บี ไปเลย วี วัน Rotate ไปแล้ว เดี๋ยวคอยฟังข่าวแล้วกันว่า เอ สิบหก เครื่องนี้ไปที่ไหนนะครับ